กลับมาในช่วงนี้นะคะ ไปดูกันที่ทีมชาติอื่นกันบ้าง
ครับ
ฝั่งของทีมชาติอังกฤษค่ะ เตรียมที่จะแข่งนัดกระชับมิตร ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลอุ่นเครื่อง แต่โอ้โห
เจอบราซิล
เจอบราซิลน่าสนใจนะ แต่มีข่าวร้ายเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ก็เป็นข่าวที่คาดการณ์กันว่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็คือแฮร์รี่เคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ ตั้งแต่ตอนเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกคือเจ็บข้อเท้า ใช่ไหมรู้สึกเจ็บเออใช่เจ็บข้อเท้า ซึ่งเนี่ยทางด้านของเอ่อแฮร์รี่เคนเองก็ยังไม่สามารถลงซ้อมกับทีมชาติอังกฤษได้เลย ก็ต้องแยกไปซ้อมเดี่ยว
อืม
เช่นเดียวกับทางด้านของเอ่อโคลพาลเมอร์แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็คิดว่า เขาก็เลยคาดการณ์กันว่าเคนไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้
อืม
นะคะ ที่จะเล่นที่เวมบลีย์ด้วยนะ
เดี๋ยวเจ็บไง
นี่เป็นการโอ้โหเจอกันในรอบ
อืม
เจ็ด ปีของอังกฤษกับบราซิลเลยนะ
โอ
ก็น่าจะเป็นโอกาสของทางด้านของวัตกินส์หรือว่าอีวานโทนี่มากกว่าที่จะลงเป็นตัวจริงแต่เกมเจอกับเบลเยียมน่าจะหายทันนะคะ
้ อืม ครับ
คือคือต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอังกฤษบราซิลเราก็จะมองว่าโอ้โหบราซิลมาแน่นอน แต่บราซิลชุดนี้ไม่มีผู้รักษาประตูนะ
อ่า
เจ็บกันไปหมดเลย
โอ้ใช่เจ็บสองตัวเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนผ่านของบราซิลเหมือนกัน
ใช่
นะ ก็อาจจะ
โค้ชจะยังไงต่อล่ะ
ใช่อาจจะต้องต้องดูว่ายังไง อีกคนหนึ่งที่ต้องถอนตัวไปนะคะ คือทางด้านของบุคโยชาก้าซาก้าของอาร์เซนอลเนี่ยถอนตัวเรื่องปัญหาความฟิต
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาก็แซวกันว่าช่วงเนี้ยเวลานักเตะถอนตัวจากอาการบาดเจ็บอะขอไฟขอไฟการรักษาด้วย <laughs> แบบแบบอุรุกวัยขอขอลิเวอร์พูลอะขอรบ
อาร์เซนอล
รบกวนขอไฟการรักษาด้วยเขาก็แซวกันว่าพวกเดี๋ยวอาร์เซนอลจะมีงานช้างเจอกับแมนซิตี้
นั่นน่ะสิ ใช่แมนซิตี้เออ
สามสิบเอ็ดมีนาคมกลับมา
ฮาแลนด์ก็กระเพก
เออฮาแลนด์ก็กระเพกชาก้าถอนตัวอะไรอย่างงี้
ซาก้าก็ถอนตัว โอ
ก็แซว้กันนะ แต่ก็แหมเขาก็คงไม่ฟิตแหละใช่ไหมแล้วมันเป็นเกมกระชับมิตรไง
ครับ อืม
ส่วนทางด้านของไมนูของคุณบ้างคุณป๊อป
คอปปี้เมนู
ยังไงยังไง
ก็ตามคาดแหละครับ ทีมชาติอังกฤษก็ดักทางกาน่า รู้ทั้งรู้
อืมนะมองเป็นแบบ strategy นะ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกก็คือเขาเสียจามามูซิล่าให้กับเยอรมนีไปแล้วความสูญเสียของเขานะครับ แล้วก็เอ่อเอียนไรท์รวมถึงแกรี่ลินิเกอร์ทุกคนก็พูดตรงกันว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่แกเรธเซาเกตจะไม่หิ้วเด็กคนนี้ไปที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
นะซึ่งวันนี้มันก็มีรายการรายงานว่าตัวของเมนูเองก็หวังนะครับ จริงๆเขาก็อยู่อังกฤษอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะเติบโตที่กาน่ามาช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ โอกาสแน่นอนครับ ถ้าหากได้ไปเนี่ยยูโรก็คงเป็นความภาคภูมิใจที่สุดของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ดูทรงถ้าพูดกันตามตรงก็คือเสร็จสิงโตคำรามอยู่แล้วแหละ
อืม ใช่ ดูเขาก็มาใจมาทางฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนาะ
ก็ถ้าถ้าพูดกันจริงๆแล้วครับ
อืม
ถ้าหาก เก่งถึงอ่ะมันก็เลือกชาติใหญ่กว่าได้ไง
ใช่ใช่
ถูกป่ะ
อืม
อย่างเอ่ออารอนวานบิซาก้าอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆเขาก็อยากเลือกอังกฤษนะ
ค่ะ
แต่แบบเขาสู้ไม่ได้ไง
อืม
เขาสู้ลิสเจมเออเขาเขาแพ้เทนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีจุดบางจุดที่เซาเกตไม่ใช้เขาไงเขาก็เลยอาจจะต้องกลับไปที่เดียคองโกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นตัวเลือกอืม ค่ะ อืม อืม